เตรียมรับทรัพย์รับโชค หลังจากนั้นปุ๊บเราภาวนาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่งตัวไม่ว่าจะกินข้าว ไม่ว่าจะไปทำงาน ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราสามารถที่จะภาวนาทุกลมหายใจของเราให้เป็นบุญได้ด้วยนะโมพุทธายะสัมมาอรหัง หรือสัมมาอรหังคำเดียวก็ได้นะคะ สัมมาอรหัง1สัมมาอรหัง2สัมมาอรหัง3สัมมาอรหัง4ทำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อไหร่ที่แบบเรามีสติอยู่กับคำภาวนาตลอดนะคะทุกคน มันจะไม่วิ่งหนีหายไปไหน ความเครียดก็จะไม่มา อะไรที่มันร้อนใจก็จะไม่มี ความกลัวต่างๆ มันจะเริ่มลดน้อยถอยลง มันจะลดน้อยถอยลงนะคะ สิ่งนี้คุณต้องไปทำเอง ถ้าคุณไม่ทำคุณจะไม่มีทางเข้าใจมันได้นะคะ พี่แมวบอกว่าเสกน้ำล้างหน้าทุกวันเลยเจ้า ถึงว่าขายของดีมากเลยนะ